สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันในช่วงเช้าๆเนาะค่ะเนาะ นี่ มาฮอดนาแล้ว แทบช็อก เมื่อเห็นนา อันนี้นาเพิ่น อันนี้นาตัวเองนะคะ โอ้ย นั่งฮ้องไห้ หญ้าหลายแฮงค่ะ ตากับยายบ่ได้มาจักเทื่อ อันนี้เถียงนานะคะ เถียงนาเถียงใจ เถียงนาก็สิห่างหมดแล้วล่ะ นี่ หม่องที่หนูมานั่งร้องเพลงแต่กี้ มื้อนี้สิมาทำการตัดข้าวนะคะ
ตัดหญ้าค่ะ
อุปกรณ์พร้อม แทบช็อก โอ้ย มันมีข้าวบ่นี่ แทบช็อก มีแต่หญ้าเด้นี่พี่น้อง ปาดโธ่ นี่แหละค่ะ ปีนั้นหนูก็เลยดำเอา เพราะว่ามันเป็นจั่งซี้แหละ สภาพมัน ปาด สิเฮ็ดจั่งใดเอา บักสีดามีหน่วยบ่นี่ นั่งฮ้องไห้ ลีอยู่ใต้เวที อ้ายมาเฮ็ดจั่งซี้ บ่สมน้องนี่ฮักแพง พอได้รู้ข่าว ปวดร้าวหัวใจอย่างแรง สิลำสอดแจ้ง ให้เพิ่นบ่นอน้อง เห็ดออกบ่นี่
เห็ดอิหยังแบม
ผู้สาวหมอลำ มันกะพอส่ำนี้ เป็นนางเอกเด่นบนเวที ชีวิตจริงนั้นแพ้เขา บ่ใส่ขวดน้อยๆ มาเนาะ พอแล้วมันเต็ม
มันคือบ่ไหลมาทางนี้
มันเต็มแล้วนั่น
ใส่ได้อีกอยู่
โอ้ย บ่อนใดที่เคยมีหญ้าก็มีแต่หญ้า บ่อยากฮอดลำ ขึ้นเทิงรถนั่งกอดกระเป๋า จำใจยอมรับบทเศร้า
เริ่มเลยบ่นี่
ก็แล้วแต่แล้ว
ตัดทางใดก่อน
นี่
เมื่อยดิ
คันบ่เริ่มก็มาถือสิตัด สิตัดหรือสิถือ
กูตัด ผมเต้นอนเลย
ฟังเสียงนกฮ้อง มันตำตองเมื่ออ้ายจากลา น้องนั่งเศร้าเหงาอุรา เช็ดน้ำตาคอยวันพี่มา เอาคือบ่สตาร์ทก่อนบัดนี้
ต้องสะพายมันก่อน
โอ้ย เป็นตายากแท้
คือบ่ถือเอา
เปิดลงไป
ฮะ
มาถือ
เปิดลงแล้ว
มันก็ต้องจับมันสีเหลืองๆนำบ่แม่นบ่
ที่ต้องเดินอยู่ตรงนี้
นี่
เดินพระจันทร์เด้อ สต็อปไว้ก่อนนะบ่ มันก็เป็นจั่งซี้
ปิดแล้วนะคะ
ตัดแล้วสิให้ตัด
แล้วแต่
บ่ทันได้ปิดหน้า
จบจบจบ ตื่นหมด
โอ้โห
เฮ้อน้ำมันมันคือเหี่ย น้ำมันมันคือเหี่ยวะจั่งซั้น โอ้ยมึงเทเหี่ย ตัด
คือหลายค่ะ
แม่มึงติ คือบ่ส่งแท้หึ คือบ่ส่งแท้ <laughs> โอ้ย พี่น้องหลายคนก็สิถามว่าเป็นหยังคือมาตัดต้นข้าวออกนะคะบ่ได้ตัดต้นข้าวนะคะ ตัด วิธีการแก้ของหญ้าหลายก็คือเฮ็ดจั่งซี้ค่ะ เพราะว่าบ่อยากฉีดยาฆ่าหญ้า ตัดให้มันเสมอกันกับต้นหญ้านะคะ แล้วบัดนี้ เวลา อันนี้ เอาปุ๋ยมาใส่แล้วฝนตกมามันก็สิแบบ ข้าวมันสิใหญ่ก่อนหญ้าค่ะ หญ้ามันจะใหญ่ทีหลัง ให้ข้าวมันแตกกอออกมางำหญ้าก่อนจั่งซี้นะค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็บ่อยากตัดดอกค่ะ เพราะว่า หนึ่งเลยก็เมื่อย สองก็เปลือง สามก็บ่อยากตัดต้นข้าวค่ะ ถ้าผู้ใดที่แบบบ่มีความสามารถที่มาตัดได้ก็คือว่าต้องจ้างเพิ่นนะคะ หนูก็บ่อยากฉีดยาฆ่าหญ้า เพราะว่าบางเทื่อมันก็อาจจะเฮ็ดให้ต้นข้าวเป็นหมัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ หนูขออนุญาตไปตัดข้าวซอยกันก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราครอบครัว A2B นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกหนูนำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ